อย่างที่ทราบนะครับ เมื่อวันพุธที่ สามสิบ ที่ผ่านมานะครับ ลีโอเนล Messi ได้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะ ซึ่งมีหลายทีมนะครับ ที่ให้ความสนใจในตัวของลีโอเนล Messi นะครับ แต่ผมว่าผมว่าตอนนี้เขาคงจะโฟกัสกับโคป้านะครับ ที่กำลังมีการแข่งขันอยู่นะ ตอนนี้ก็อาร์เจนตินาก็เข้ารอบชิงแล้วนะ เขาน่าจะสนใจในเรื่องนั้นก่อนนะ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะว่ากันต่อไปนะ ซึ่งในตัว Messi เองอะครับ มันก็มีข่าวประมาณนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็ปารีสบ้างล่ะ แมนซิตี้บ้างล่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านข่าวเป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในตัวของลีโอเนล Messi นะครับ ทีมนั้นคือไอบีดสปอร์ตคลับนะครับ เป็นสโมสรในลีกบราซิลนะ ซึ่งความน่าสนใจของสโมสรนี้นะครับ ถูกมองว่าเป็นทีมที่ห่วยที่สุดในโลก เนื่องจากในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ มีสถิติไม่ชนะใครเลย แล้วก็ได้ลงกินเนสบุ๊กนะครับ โหยอดเยี่ยมเลย ทันนี้นะครับ ทางทีมอ่ะ ทางทีม ไอบีสปอร์ตคลับนะครับ ได้ยื่นข้อเสนอให้ Messi พิจารณานะ โดยระบุว่าพวกเรามีความสุขมากๆที่คุณหมดสัญญาแล้ว ดังนั้นเราขอยื่นข้อเสนอให้คุณได้มีโอกาสมาเล่นกับทีมที่ห่วยที่สุดในโลก ก็ระบุข้อกำหนดมา หก ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะ เซ็นสัญญาร่วมงานกัน สิบห้า ปี สิบห้า ปี และด้วยอายุของลีโอนะครับ สิบห้า ปีเนี่ยเล่นจนแบบ <laughs> หมดสภาพอะครับ คือนักเตะบางคนนะครับ อายุการค้าแข้งก็อาจจะไม่ถึง สิบห้า ปีก็ได้นะครับ ร่วมงาน สิบห้า ปีนะ ข้อแรกนะ ข้อสอง ค่าเหนื่อยขึ้นอยู่กับผลงาน โห สถิติคุณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดสี่ ไม่ชนะใครเลย ไปข้อสามครับ ไม่ต้องยิงประตู เอ๊ะ <laughs> คืออะไรเนี่ย ข้อสี่ ไม่ต้องพาทีมเป็นแชมป์ รู้สึกว่าข้อ ข้อสามกับข้อสี่นี่จะดูแปลกๆนะครับ ข้อห้านะครับ ไม่สามารถใส่เสื้อเบอร์สิบได้ เพราะเป็นเบอร์ของ เมาโรแชมพู ตำนานสโมสร อ้าว แล้ว Messi ใส่เบอร์อะไรอ่ะ เก้าเก้า ลีโอ แอล เอ็ม หนึ่งศูนย์ น่ะ เหมือน ซี อาร์ เซเว่น น่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ข้อหกนะครับ ต้องสาบานต่อหน้ากระจก ต่อหน้ากระจกด้วย สามครั้ง ด้วยการพูดว่าเปเล่ตำนานกองหน้าบราซิลเก่งกว่า เดียโก้ มาราโดน่า ตำนานทีมอาร์เจนตินา <laughs> โอ้ย ตายแล้ว
Quad.
โดยข้อกำหนดก็จะมีประมาณนี้นะครับ รายงานนี้เป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆสื่อนะที่ได้ตีแผ่รายงานนี้ออกไปนะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันเป็นจริงนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางทีม ไอบีสปอร์ตคลับ อะครับ คือถึงแม้เขา เขาจะเอาฮาหรือว่าเขาอย่างไรก็ตามอะครับ การที่เขาทำแบบนี้คือ เขาได้พื้นที่ข่าวไปฟรีๆเลยนะ ผมว่ามันเป็นการตลาดที่ดีครับ ส่วนทางลีโอจะพิจารณาไหม ผมว่าก็ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาแข่งโคป้าอยู่นะ ผมว่าถ้าจบโคป้าแล้วก็อาจจะ อาจจะเลือกทีมนะครับ สำหรับลีโอเนล Messi นะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ